บังบังพี่เขา โอเค
ไพลินสวยอะ
ขอบคุณนะ
ตัวจริงสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ ในรูปไม่สวยหรอก
อะสวยสวยในรูปก็สวย
เดี๋ยว อ่ะโอเคครับ
พร้อมแล้วนะโอเคไป
พร้อมครับ
ไพลินคะวันนี้เปิดตัววันแรกหลังจากที่มีข่าวมาว่าเราจะ Road to เนาะ ทุกคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจเลยเรารู้
ค่ะ
feedback นี้ไหมคะ
รู้สึกว่า feedback ก็ค่อนข้างดีนะคะ ดีใจมากที่มีเสียง support เยอะมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ support ไพลิน น้องมือใหม่
ได้น้อง
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เป็นการประกวดครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยอยู่บนเวทีเลยค่ะ วันนี้วันแรกเลยค่ะ
ที่เราตัดสิน
โอเค
ตัดสินใจมาลง
ใจแบบการตัดสินใจการประกวดครั้งแรกมันต้องมีเหตุผลหลายอย่างเนาะหลักๆเลยคือเรื่องอะไรคะ
หลักๆเลยนะคะไพลินเคยเป็นคนที่เทียบตัวเองกับเพื่อนนะคะแล้วเห็นว่าเพื่อนประสบความสำเร็จกันหลายคนแล้วไพลินคิดว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันมาได้ในหลายรูปแบบก็เลยอยากจะลองท้าทายตัวเองนะคะก็เลยลงประกวดค่ะ
อืม จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เรามีความสนใจที่จะประกวดนางงามบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วคิดมาหลายปีมากๆค่ะ แล้วยิ่ง กฎเลือกอายุเพิ่งมาเปลี่ยนให้ แล้วมียุคใหม่ New Era ของบอสณวัฒน์ไพลินก็เลยแบบสนใจมากๆเลยก็ ตัดสินใจลงเลยค่ะ
ก็เลยเรียกว่าพร้อมในวัย30ถูกไหมคะ
จริงค่ะ คือรู้สึกว่าในวัยนี้ไพลินพร้อมที่สุดแล้ว รู้สึกว่าลงประกวดในวัยนี้เราทำเพื่อเหตุผลที่ถูกต้องนะคะ อยากจะมา inspire ทุกคน ผู้หญิงทุกคนให้ตามล่าความฝันของตัวเองนะคะ แล้วให้ผู้หญิงเห็นว่าในวัยที่เรา 30 แล้ว ไม่ได้แปลว่าคุณค่าเราลดลงเลยค่ะ
ที่เราตัดสินใจเราพร้อมขนาดไหน
อ่า
ที่มาลงภูเก็ต
รู้สึกว่าทางจิตใจเนี่ยพร้อมค่ะ แล้วมาลงกับทีมภูเก็ตไพลินก็อยากจะทำให้ดีที่สุด ก็พยายามอัดเรียนทุกวันเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ดีแล้วพร้อมค่ะ
ตอนนี้เรียนอะไรบ้างเห็นบอกว่าเรียนเดินมาด้วย
ใช่ค่ะ เรียนเดิน เรียน speech เรียนหลายอย่างเลยค่ะ
มีกระแสข่าวมาส่วนหนึ่งพูดว่าพอผลิตใหม่คือมีความรู้สึกเป็นมวยรอง เราคิดยังไงบ้าง
ก็เชื่อว่าใครที่มาประกวดนะคะ ไม่ได้อยากจะเป็นมวยรองค่ะ อยากจะได้มงกุฎนั้นมา มันก็เป็นความฝันของไพลินเหมือนกัน ก็หวังว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วคว้ามงภูเก็ตมานะคะ มงใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ มงที่3ก็เหมือนกันค่ะ
แสดงว่ามุมมองที่แบบบางทีอาจจะลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้บั่นทอนกำลังใจเราใช่ไหม
ความบั่นทอน
ไม่นะคะ คืออย่างที่บอกมาประกวดณตอนนี้รู้สึกว่าพร้อมมากๆ รวมถึง mental นะคะ อะไรที่อาจจะมาแบบกระทบ mental ของเรา ทุกวันนี้เรา strong มากๆค่ะ คือเชื่อว่าจะไม่มีอะไรสามารถทำให้ไพลินล้มได้ค่ะ
หลายคนก็มองว่าเป็นตัวเต็งของภูเก็ตเลยเรารู้สึกยังไงบ้างเออ
สิ่งที่ ใช่พอเปิดตัวปุ๊บก็ เราก็กลายเป็นตัวเต็งไปเลย
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ คือไพลินลงประกวดยังไม่ได้เห็น performance อะไรเลย แต่ทุกคนก็คิดว่าเป็นตัวเต็งมาก
เออ
ก็รู้สึกซึ้งซาบซึ้งมากๆ แล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
เราคิดว่าอะไรคนถึงให้เราเป็นตัวเต็งอะคะพอดี
อาจจะรูปร่างหน้าตา อาจจะการศึกษา อาจจะโปรไฟล์ดีนะคะ แต่ยังไงก็ยังเป็นมือใหม่มากๆ ฝากติดตามช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
มันเกรงไหมเกรงและกังวลไหมในการที่มาลงประกวดนางงาม
ค่ะ
ก็
พอความเป็นมือใหม่ประสบการณ์เรายังไม่มีบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เออ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าตอนแรกก็แอบจะมีเกรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าไพลินเป็นคนสายเรียนอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ควรจะเรียนปริญญาเอกนะคะ แต่พักไว้ก่อน แต่ว่ามาลงประกวดนี้ก็เหมือนได้เรียนปริญญาเอกเลยนะคะ
อ่า
ปริญญาเอกการประกวดค่ะ
อ่า อันนี้เราต้องเรียนเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ คือช่วงนี้ก็มีเรียนเดิน เรียน speech คิดว่าแค่นี้อยากจะโฟกัสให้มันเต็มที่แล้วทำให้ออกมาดีๆใน performance ค่ะ
มือ
ไมรินคิดว่าอะไรที่แบบบริบทมันบริบทเราไอ้ยตัวเราค่ะตรงบริบทอะไรของ MUT
คิดว่าเรื่องการศึกษานะคะไพลินอยากจะมา inspire ทุกคน และช่วยเป็นกระบอกเสียง โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่อาจจะ มีขอบเขตตั้งไว้ให้ตัวเอง หรือสังคมอาจจะตั้งไว้ให้นะคะ เรื่องวัย เรื่องฐานะ อย่างที่ไพลินพูดไปใน speech นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าไพลินไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอาจจะดูเหมือนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตแล้ว แต่อย่างที่ว่ามันมีได้อีกค่ะ เราประสบความสำเร็จได้ในหลาย ๆ ด้านค่ะ
แสดงว่าความฝันนี้เราก็อยากไปให้ถึงเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ คืออยากจะคว้ามงที่ 3 มาให้ได้ ปีนี้ก็จัดที่เมืองไทยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็อยากจะได้มง 3 มาให้เมืองไทยค่ะ
อืม อยากถามถึงเหตุผลที่เราเลือกที่จะประกวด MUT ภูเก็ต
ตัดสินใจมาลงกับทีมนี้
ใช่ทำไมถึงเลือกที่นี่
ก็อย่างแรกนะคะ reputation ของทีมภูเก็ตก็คือเลิศที่สุดนะคะ ยังไงก็จะต้องทีมภูเก็ต แล้วไพลินเห็นผลงานกับผู้เข้าประกวดในอดีตนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะเป็น taste ของทีมภูเก็ตเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่ารู้จักพวกเพื่อนๆที่เป็นลูกครึ่ง อย่างเช่นเทีย อแมนดา พี่ซู อย่างนี้นะคะ ก็เลยชื่นชอบ ก็เลยอยากจะมาลงภูเก็ตค่ะ
มีไปขอเคล็ดลับขอแบบ
เทคนิค
เทคนิคอะไรจากรุ่นพี่เราบ้างไหมซูริเที
ที่ต่างๆ
จริงๆแล้วยังค่ะยังไม่ได้คุย
ยอแมนด้า
เพราะว่าไพลินอยากจะ ประกวดครั้งนี้เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วอยากจะโฟกัสตัวเอง ไม่ได้อยากจะฟังใครเยอะยกเว้นครูนะคะที่เรียนด้วย
ความพร้อมของเราขอถามอีกครั้งหนึ่งความพร้อมตอนนี้ของไพลินเป็นยังไงบ้างถ้าให้มองตัวเอง
มองตัวเองนะคะ
จ้า
รู้สึกว่า
<laughs>
วันนี้ เพิ่งวันแรกนะคะ
อ่า
รู้สึกพร้อมนะคะ แต่ว่ายังพร้อมอีกขึ้นได้ค่ะ
เห็นเพื่อนๆนี่ตื่นเต้นและกดดันเพิ่มขึ้น
ไม่นะคะ เพราะอย่างที่ว่าไพลินโฟกัสตัวเองนะคะ อยากจะทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันของเรา อยากเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
การประกวดครั้งเนี้ยค่ะแน่นอนเนาะมันมงมันมีแค่มงเดียว เรามีเผื่อใจกับความผิดหวังไว้บ้างไหมคะ
จริงๆเราไม่นะคะไพลินอยากจะ
อ่า
positive ไว้ก่อน สะกดจิตตัวเองไว้ก่อนนะคะ ว่ายังไงเราก็ทำได้ ถ้าเราเชื่อไพลินเชื่อว่าทุกคนทำได้จริงๆค่ะ
อืมอ่ะอยากให้ขอกำลังใจแฟนๆนางงามค่ะ
เข้าดงเข้าด้อม
ค่ะ
ใช่เข้าดงเข้ารอบหลายคนก็เป็นแฟนคลับเราไปแล้วแหละ
<laughs> ค่ะ ก็จะฝากทุกคนติดตามไพลินด้วยนะคะ ฝากสนับสนุน ฝากเข้าด้อมนะคะ ไพลินแปะลิงก์ไว้หน้าโซเชียลต่างๆแล้วนะคะ ฝากเข้ามา support ไพลินเยอะๆนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตเดี๋ยวนะลูกมองตรง
ลูกขอพี่รูปหนึ่งลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม